แรกนะคะก็ตัดแล้วนะคะ เป็นท่อนๆอย่างนี้ แล้วก็พี่แก้วเล็งท่อนนี้ไว้นะคะ ก็คือที่เห็นเนี่ยก็น่าจะเสียบได้ประมาณ สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพันธ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพันธ์ Bonsai on the Rock ก็ วันนี้ก็สวยนิดนึงนะคะ วันนี้แต่งหน้าทำผมไปเพราะว่าวันนี้มีงานกฐินค่ะ งานกฐินที่วัดใกล้ๆนี่เองนะคะ เป็นวัด วัดทุ่งตลิ่งชันค่ะ วัดทุ่งตลิ่งชันเนี่ยก็อยู่ในอำเภออู่ทองเนี่ยค่ะ อยู่ตำบลหนองโอ่งนะคะอำเภออู่ทองและก็จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละอ่ะแล้วไป กฐินแล้วมาทำคลิปทำไมคะนี่ คือระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางเราก็ คุณสามีมารับใช่ไหมแล้วถามแล้วว่า พี่แก้วตาก็เลยไปเหลือบเห็นต้นต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เราเรียกเขาว่าต้นกระทุ่มนะคะ ต้นกระทุ่มเนี่ยจะเกิดอยู่ข้างนาเขาอยู่ข้างถนนเลยนะคะ แล้วเอาจริงพี่แก้วไปได้รับความรู้มานิดนึงนะคะ ความรู้ตรงนี้ก็คือ ยังติดใจพืชกระท่อมอยู่นะคะ กระท่อมเนี่ยคือเท่าที่พี่แก้วไปศึกษานะคะ มันเป็นยาสมุนไพรที่ดีมากเลย คือเขาสามารถลดเบาหวานลดความดัน แล้วก็ สามารถทำให้เรา รักษาช่องท้องได้ด้วยหนึ่งคือเขาไปดูแลระบบภายในให้เราได้ด้วยนะคะนอกจากว่าเอามาเคี้ยวแล้วก็ทำให้มันอึดอดทนอะไรประมาณนี้แล้วรู้ไหมว่าบางคนเอาไปใช้เลิกบุหรี่ก็ได้นะ ไปเลิกสิ่งเสพติดอะไรก็ได้เพื่อทำให้เรามีความอดทนนึกออกเปล่าทีนี้ พี่แก้วก็เลยมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นพืชที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็จำได้ไหมเอ่ยว่าเมื่อ ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่แก้วอ่ะก็เสียบ กระทุ่มนะคะ เป็นกระทุ่มที่ขุดอะนะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเหมือนกับดูสีของใบเขารู้สึกว่าเขาติดง่ายนะขนาดโดนขุดตอ แล้วก็เอามาเสียบแล้วก็เอามาลงเนี่ยก็ได้มาแล้วทีนี้ วันก่อนคือด้วยอาชีพอะเนาะก็คือรู้จักคนเยอะแล้วก็ไปเจอ ลูกค้าท่านหนึ่งนะคะเป็นลูกค้าแนะนำเขาอยากมีความคุ้มครองแล้วเราก็เลยไปคุยกับเขาด้วย แล้วอะไรก็ไม่รู้มันทำให้เราไปเจอเขานะคะคือเขาบอกว่าให้ไปที่โรงงานเขาเป็นห้องเย็นนะคะเฮียเป็นเจ้าของห้องเย็นนะคะแล้วก็ทีเนี้ยพอรถเราไปจอดอะนึกออกไหมพอรถพี่แก้วไปจอด สิ่งที่พี่แก้วจะคิดว่าจะเจอคืออะไรรู้ไหมคะก็คือเป็นโรงงานใหญ่โตแล้วก็จะไปเข้าไปคุยกับเฮียถูกต้องไหมคะแต่บังเอิญว่าวันนั้นนะเฮียขับมาช้าแล้วพี่แก้วไปถึงก่อนแล้วพี่แก้วก็โทรหาเฮียนะคะแล้วเฮียก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวรอผมสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับคุณแก้วเราก็แบบว่าอ๋อได้ค่ะเฮียรอได้นะคะก็เลยลงจากรถแล้วก็ตาก็ไปเจออะไรรู้ไหมคะ คนเฝ้าบ้านของเฮียคนสวนของเฮียที่ดูแลคือบริเวณบ้านเขากว้างนึกออกปะแล้วทีเนี้ยคนคนนี้เขาก็เป็นคนดูแล <coughs> เขาเรียกอะไรดูแลสวนแล้วก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความแล้วก็ก็แบบสวัสดีค่ะพี่แล้วตาเราไปเห็นอะไรรู้ไหมคะ เป็นกิ่งกระท่อมนะคะเป็นกิ่งกระท่อมเสียบมันเป็นรายได้เสริมของ คุณลุงที่เขาดูแลบ้านเฮียนะคะแล้ว สิ่งที่พี่แก้วเห็นก็คือเฮ้ยก็มันไม่ใช่ตอกระทุ่มนี่มันคือ กิ่งกระทุ่มอะค่ะนึกออกไหมกิ่งกระทุ่มนาเนี่ยลุงเขามาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะคะทุกคนตัดแล้วก็เสียบไม่พอแล้วก็ใช้ถุงอันเนี้ยค่ะ เหมือนเราชำ อะไรนะชะอมเลยนะคือแก้วก็ตกใจไงแล้วก็แบบหุ้ยคุณลุงขาก็เลยไปนั่งคุยด้วยว่าเอ้ยแล้วทำไมอ่ะคือทั้งเสียบแล้วก็ปลูกเลยเหรอประมาณนี้นะคะ เขาทำค่ะเขาทำขายค่ะคุณลุงทำขายค่ะ เอาไปตัดตอกระทุ่มนะคะเนี่ยวันนี้พี่แก้วก็ผ่านทางผ่านนะคะก็ไปกับคุณสามีก็ให้คุณสามีตัดให้นะคะตัดเป็นท่อนเป็นท่อน นี้นะคะแล้วก็เสียบ แล้วก็เขาบอกว่าประมาณ15วันก็ติดนะคะเราก็แบบเฮ้ยมันได้จริงๆเหรอแล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วก็คือวิธีการนะคะคือวันนั้นพี่แก้วได้มาก็คือ3ยอดนะคะก็เสียบไป3ยอดนั่นแหละไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยแช่ไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยัง มียอดเขาอยู่นะคะก็เลยตัดมาแล้วก็เดี๋ยวจะลองวิธีที่เราได้ไปแอบดูมาเนาะว่าทำไงเนี่ยเขาก็ยังมีความชุ่มน้ำอยู่เลยแต่จะใช้ตรงนี้แหละค่ะที่จะเสียบนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอายอดที่เหลือนี่แหละเสียบคือไม่น่าเชื่อนะ10กว่าวันคือ ก็ยังมีความแบบ มีความโอเคอยู่นะเนี่ย2อาทิตย์แล้วนะ พืชกระท่อมนี้เป็นพืชที่น่าศึกษา <laughs> นอกจาก เขาอะ จะมีฤทธิ์ที่เป็นสมุนไพรต้องใช้คำว่าสมุนไพรเลยเนาะ ก็ยังมีความเป็นอันนี้เอาล่ะอันดับแรกนะคะก็ตัดแล้วนะคะเป็นท่อนๆอย่างนี้แล้วก็พี่แก้วเล็ง ท่อนนี้ไว้นะคะก็คือที่เห็นเนี่ย ก็น่าจะเสียบได้ประมาณ1นะคะ2ก็น่าจะได้2 3ประมาณนี้2หรือ3นี่แหละเดี๋ยวดูก่อนแต่ว่า คุณลุงบอกว่าเวลาเราชำเนี่ยเรามัดตุ้มเขาก่อนหมายความว่าเอาขุยนะคะอันนี้เดี๋ยวเอาขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวขึ้นมาแล้วก็มัดตุ้มเขา แล้วก็ใช้ถุงดำแบบนี้นะคะมัดเลยแล้วก็จะประมาณนี้กัน เดี๋ยว คือลวดเนี่ยเรามีเยอะไง แล้วก็เอาทำแบบนี้ ให้เขาแน่นที่สุดนะคะ ห้ามให้กระดุกกระดิกตรงเนี้ย คือต้องแน่นเนี่ยเห็นไหม เสียบทุกครั้งนะจ๊ะ เสียบทุกครั้ง มีดต้องคมนะจ๊ะ มีดต้องคมแล้วใจต้องนิ่ง นี่คือวลีของนักเสียบทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ทดสอบทฤษฎี แต่จริงๆที่เห็นนะ คือคุณลุงก็ขายไปเยอะแล้วนะ เขาเสียบแบบนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คืออันดับแรกก็เอาต้นตอนี่แหละ เอาตอนี้เนาะ เอาตอนี้แหละ ผ่ามันลงไปค่ะ ผ่าลงไปเลยนะคะ ผ่าแบบนี้ เราจะไม่ผ่าตรงกลางนะ เพราะว่าพี่แก้วรู้สึกว่าเขาหนีบแรงอะ พอเขาหนีบแรงแล้วปรากฏว่าแบบ แผลมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อาจจะกดลงไปนะคะ ความ <laughs> กล้องมันจะโน้มลง <laughs> ความหนาก็เท่ากับ1มีดนะ นึกออกปะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่ยอดนะคะ ส่วนยอดนี้จะติดง่ายที่สุด เท่าที่เห็นนะ เพราะว่าพี่แก้วก็ใช้ยอดเสียบนะคะ ทำให้เป็นลิ่มค่ะ ทำให้เป็นลิ่ม ลิ่มแบบไหน ลิ่ม เราจะรู้ได้ยังไงว่าลิ่มแค่ไหน ก็เพราะเมื่อกี้เราใช้มีดกดลงไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลิ่มก็เท่านี้ค่ะ เห็นไหม แผลก็เท่านี้ ก็แปลว่าเท่ากันแล้ว เห็นไหม เวลาเราวัด ง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราวัดแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ความยาวของแผลก็เท่ากับ1มีด 1ความยาวมีดก็คือตรงนี้ค่ะ 1ความยาวมีดเห็นไหม เห็นไหม ก็คือแผลที่เรากดไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเท่ากันเลยไม่ต้องวัด เห็นปะ เมื่อกี้พี่แก้วกดไปเท่านี้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางมันก็ติดกันอยู่แล้ว ก็ทำแบบนี้ โอเค ก็เสียบลงไป เช็คนะคะ เช็คนะ เช็คความเนียน นี่ดูอย่างนี้ เวลาดูเช็คดูความเนียนดูแบบนี้ แบบนี้นะคะ เอาล่ะ ปอแก้วค่ะ ปอแก้วขนาด 1 เซนนะคะ ความหนาประมาณ 1 เซน สังเกตดูพี่แก้วจะไม่ค่อย <laughs> ปอแก้วนี่มันก็เป็นปอที่มัดของมาแหละ แล้วก็มารื้อออก ประมาณนี้ นะคะ ตอนนี้เลิกใช้สีแดงแล้วมาใช้สีเหลืองแทน นะคะ พันไปค่ะ พันไปค่ะ นี่ ให้เขาเรียบๆอะนะคะ ตรงนี้เพื่อความให้เขาพอดีกันตรงนี้แล้วก็เรียบแล้วก็มัดเลย ตรงนี้จะเป็นเงื่อนตายเลยนะ ผูกให้สนิทเลย เราจะไม่แกะเขาอีกเลย เราจะไม่แกะเขาอีกเลยจนกว่าจะครบ 15 วัน ก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ ปกติแล้วเดี๋ยวเขาก็โดนแดดโดนอะไร เดี๋ยวเชือกเขาก็จะ ถ้าสมมุติเราไปปลูกแล้วเนี่ย ก็ให้ไปวางกลางแดดได้เลยนะคะ นี้นะคะ ถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกยังรีไซเคิลเลยนะตัวเองเห็นไหม เก็บมา <laughs> แล้วก็วิธีการของพี่แก้วก็คือแบบนี้นะ ให้ก้นถุงเขาพองขึ้นมา พองขึ้นมาก็จะได้แบบนี้นะคะ คลุมเขาลงไปค่ะ คลุมเขาเลยค่ะ ให้เขาพองนะคะ เดี๋ยววิธีการเช็คนิดนึงว่าเขา เฮ้ย มันโอเคหรือเปล่านะคะ เช็คได้จากไอน้ำนะคะ ถ้ามีไอน้ำ ถ้าตอเสียบ คุณเวลาคุณเสียบแล้วไม่เกิดไอน้ำหรือมีความแห้ง ปรากฏว่านั่นคือเขาไม่เจริญเติบโตเด้อ แปลว่ายอดแห้งแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดมีไอน้ำ เดี๋ยวเราดูว่ามีไอน้ำไหม แปลว่าเขามีการกินน้ำเกิดขึ้นนะคะ แปลว่าเขามีความเจริญเติบโตพอสมควรนะคะ ไอแบบนี้นะคะ แล้วก็อันดับต่อมาก็คือเดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ ให้ได้แดดครึ่ง ให้ได้แดดประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ช่วงเช้านะคะ เอาล่ะ ดูง่ายดีไหม เห็นไหม ตัดมานะคะ ทบทวนนิดนึง ตัด แล้วก็ชำ พอชำปุ๊บแล้วก็เสียบพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูว่าปัญหาของพี่แก้วตอนนี้ก็คือยอดไม่มีแหละ ยอดหมดแล้ว เดี๋ยวต้องรอวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปตลาดต้นไม้แหละ เรามีนัดกันที่ชมรมบอนไซสุพรรณบุรีเนี่ย เรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ เขามีตลาดต้นไม้ เขามีบอนสี แต่พวกเรามีบอนไซเอาไปทำ เอาไปนั่งมีมีตติ้งกันนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะที่พี่แก้วไปได้ยอดกระท่อมมานะคะ เดี๋ยวงานต่อไปเนี่ย งานต่อไปก็คือเดี๋ยวเอาขุยนะคะ ชำน้องๆทั้งหลายที่เป็นตอกระทุ่ม ชำน้องไว้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ไปหายอดมา ยอดที่ตลาดนัด แล้วก็เอามาเสียบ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 เขาแหละเนาะ แล้วดูซิว่า จะต้องเสียบเยอะแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นขำๆสนุกๆนะคะ แต่เฮ้ยมันทำได้จริงๆพี่แก้วบอกว่ามันทำได้จริงๆ แต่ก็ต้องรอนะคะ แต่วิธีการทำแบบนี้นานนิดนึงนะคะนานกว่าการชำตอกระทุ่ม เพราะตอกระทุ่มเขามีรากนึกออกปะเขาง่ายต่อการให้ราก แต่ตรงเนี้ยนะคะ จะให้รากยากนิดนึงนะคะ คุณลุงบอกว่าประมาณ 20 ถึง 1 เดือน 20 วันถึง 1 เดือนเลยนะคะ แต่ว่าเฮ้ยถ้ามันได้มันก็คุ้มถูกต้องไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ตัดมาจำนวนหนึ่งเยอะเลย เยอะเลย คือคุณสามี เขาเกิด แบบอยากตัดขึ้นมานะคะ ก็แบบขนมาเต็มเลยอะแล้วก็เป็นภาระไง แล้วเดี๋ยว ไปหายอดกระท่อมนะคะ แล้วก็มาเสียบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ประมาณ 1 เดือน แล้วก็จะได้ กระท่อม เดี๋ยวจะไปสรรหาพันธุ์กระท่อมมาด้วยแหละ เพราะว่าไปผูกมิตรกับน้องไว้อยู่คนหนึ่งที่เป็นร้านกระท่อมอะนะ ที่เขาเอามาขายอะนะ พบว่ากระท่อมมีหลายสายพันธุ์เลย ไม่ใช่มีแต่ก้านแดงอย่างเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาเสียบเยอะๆ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราเสียบไปแล้วนะคะ เราก็เอาน้องมาไว้แบบนี้นะคะ คือกระทุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นไม้ที่แช่น้ำแล้วจะออกรากได้ง่ายที่สุดนะคะ อันนี้คือต้นตอที่หลังจาก 7 วันจากพี่แก้วเสียบแล้วนะคะมาดูตรงนี้ อันนี้คือตอกระทุ่มจำได้ไหมคะ เป็นตอกระทุ่มนี่เริ่มแตกใบอ่อนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แก้วเอาลิงก์มาวางตรงนี้นะคะว่าเมื่อ 20 วันที่แล้วพี่แก้วเสียบยังไงนะคะ อันนี้ มีสัญญาณชีพเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มมีไอน้ำ อันนี้พี่แก้วเริ่มเสียบมาประมาณ 7 วันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะว่ารากออกพร้อมกับกิ่งจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้มั่นใจนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ น้ำก็ยังแช่อยู่แบบนี้นะคะ แล้วสังเกตดูนะคะ ทิศนั้นคือทิศตะวันออกนะคะ รับแดดประมาณวันละ 3 ชั่วโมงเช้า
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
นั่นเองค่ะ นั่นเป็นเคล็ดลับนะจ๊ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ที่ทำให้เจอคุณลุง <laughs> คือ <laughs> ตั้งใจไปหาเฮีย โอเค แล้วก็ปิดเคสเฮียมาเรียบร้อย แต่ว่าสิ่งนี้คือของแถมนะคะ ของแถมระหว่างการทำงานนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่มีคำถามอะไรก็ถามลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็พี่แก้วตอบได้เป็นคำสั้นๆก็จะตอบให้ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับทุกๆคน พี่แก้วก็จะเอามาทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว มีความสุขกับการทำงานทุกคนค่ะ บ๊ายบาย